แผนการพัฒนาเศรษฐกิจที่สำคัญของจีนในช่วงครึ่งหลังของปี สองพันยี่สิบห้า สวัสดีครับ ต้องบอกว่าขณะนี้เศรษฐกิจจีนกำลังก้าวเข้าสู่ช่วงสำคัญของการพัฒนาอย่างมีคุณภาพสูง ในช่วงครึ่งหลังของปี สองพันยี่สิบห้า โดยยุทธศาสตร์ระดับชาติจะมุ่งเน้นใน สาม ทิศทางหลักได้แก่ หนึ่ง การเร่งพัฒนาผลผลิตใหม่เชิงคุณภาพ ในอุตสาหกรรมแห่งอนาคต สาม ด้าน ได้แก่ ปัญญาประดิษฐ์ เทคโนโลยีควอนตัม และผลผลิตทางชีวภาพ โดยจะได้รับการสนับสนุนนโยบายเฉพาะทาง พร้อมจัดตั้งกลุ่มอุตสาหกรรมเชิงกลยุทธ์ สิบ แห่งทั่วประเทศ มีอัตราหักภาษีสำหรับการวิจัยและพัฒนา อาร์ แอนด์ ดี ของภาคธุรกิจเพิ่มขึ้นอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถือเป็นช่วงทองสำหรับการฟักตัวของธุรกิจเทคโนโลยีขนาดกลางและขนาดเล็ก สอง ยกระดับพลังงานสีเขียวแบบครบวงจร โดยสัดส่วนการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานใหม่จะพุ่งทะลุเป้าหมาย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สายรถไฟฟ้าสถิตที่ใช้พลังงานไฮโดรเจนชุดแรก จะเปิดให้บริการในไตรมาส สาม ที่สำคัญ มาตรฐานนิคมอุตสาหกรรมปลอดคาร์บอน จะเริ่มใช้ทั่วประเทศในขณะที่อุตสาหกรรมที่ใช้พลังงานคาร์บอนสูง จะเข้าสู่ถอยหลังก่อนปรับโฉมให้เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากขึ้น สาม พื้นฐานชีวิตของความเป็นอยู่ของประชาชนให้มั่นคง โดยเร่งดำเนินการ สาม โครงการใหญ่ หนึ่ง เมืองนำร่อง สามสิบห้า แห่งจะเปลี่ยนนโยบายสร้างบ้านเช่า เป็นซื้อบ้านราคาประหยัดแทนการสร้างใหม่ สอง ปรับปรุงชุมชนเก่า หนึ่งหมื่นห้าพัน แห่ง ให้กลายเป็นชุมชนอัจฉริยะ สาม เครือข่ายโรงพยาบาลระดับอำเภอจะครอบคลุม เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทั่วประเทศ สิ่งที่เห็นได้ชัดก็คือ โรงอาหารชุมชนและศูนย์รับเลี้ยงเด็กจะกลายเป็นสิ่งอำนวยความสะดวกพื้นฐานใกล้บ้าน ทั้งนี้ในประกาศพิเศษ กฎหมายส่งเสริมเศรษฐกิจภาคเอกชนฉบับแก้ไข จะมีผลบังคับใช้ในเดือนกรกฎาคมนี้ ก่อตั้งกลไกนโยบายถึงมือเร็วและเข้าถึงง่าย ขณะที่พื้นที่นำร่องการไหลเวียนของข้อมูลข้ามพรมแดน จะขยายเป็น ยี่สิบเอ็ด มณฑล ประสิทธิภาพการผ่านศุลกากรของผู้ประกอบการขนส่งจะเพิ่มขึ้นอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นโอกาสนโยบายที่กำลังจะมา โดยแรงขับเคลื่อนการเติบโตระลอกใหม่จะอยู่ที่ หนึ่ง สนามหลักของนวัตกรรมด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สอง ทะเลสีเขียวแห่งการเปลี่ยนผ่านสู่ความยั่งยืน และพื้นฐานความต้องการเพื่อคุณภาพชีวิตประชาชน